วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลายๆท่านคงจะเคยทาน กระถินนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าสรรพคุณหรือประโยชน์ของกระถินนั้นมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มา longdoo ลองฟังกันนะครับ สรรพคุณและก็ประโยชน์ของกระถินนั้นก็จะมีข้อแรกนะครับ ใช้เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ข้อที่สอง ในกระถินนั้นมีฟอสฟอรัสสูงนะครับ จึงช่วยเสริมสร้างและก็บำรุงกระดูก นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ยอดอ่อนแล้วก็ฝักอ่อนเมล็ดนะครับ ข้อที่สามก็คือช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็คอเลสเตอรอลนะครับ อันนี้ก็ให้ทานยอดอ่อนของกระถินนะครับ ข้อที่สี่ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงนะครับ สำหรับท่านสูงวัยทุกท่านนะครับ ที่เจอปัญหานี้อยู่ก็ให้ทานยอดอ่อนของกระถินเยอะๆนะครับ ข้อที่ห้า ในกระถินนี้อุดมไปด้วยวิตามิน เอ นะครับ จึงช่วยบำรุงรักษาสายตา ได้ดีนะครับ ซึ่งในส่วนของวิตามิน เอ นี่ก็อยู่ในยอดอ่อนของกระถินนะครับ ข้อที่หกช่วยบำรุงหัวใจนะครับ ทำให้หัวใจแข็งแรง อันนี้ก็อยู่ที่ยอดอ่อน แล้วก็ฝักอ่อนนะครับของกระถินนะครับ ข้อที่เจ็ดช่วยแก้อาการนอนไม่หลับนะครับ ข้อที่แปดช่วยทำให้เจริญอาหารนะครับ ข้อที่เก้าช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ข้อที่สิบช่วยแก้เกล็ด กระดี่ขึ้นตานะครับ อันนี้ก็ได้มาจากการทานดอกนะครับ ช่วยแก้อาการนี้ได้ดีนะครับ ข้อสิบเอ็ด ช่วยแก้อาการท้องร่วงนะครับ อันนี้ก็คือทานฝักกระถินนะครับ ข้อสิบสองนะครับ ในเมล็ดกระถินเป็นยาถ่ายพยาธิชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับผู้ใหญ่ให้ทานครั้งละ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กรัมนะครับ เด็กให้ทานครั้งละ ห้าถึงยี่สิบ กรัมนะครับ ต่อวัน โดยให้รับประทานขณะท้องว่างนะครับ ในตอนเช้าประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ อันนี้คือทานเมล็ดกระถินนะครับ ก็ช่วยในการ ถ่ายพยาธิได้ดีนะครับ ข้อที่สิบสามครับ ช่วยการขับลมในลำไส้นะครับ ข้อสิบสี่ช่วยขับฤดูขาวของสตรีนะครับ ข้อสิบห้า ช่วยลดการเกิดนิ่วในกระเพาะอาหารต่างๆนะครับ อันนี้ก็ให้ทานยอดอ่อนกับฝักอ่อนนะครับ ข้อที่สิบหกนะครับ ดอกกระถินนะครับ ช่วยจะบำรุงตับ และก็ บำรุงไตนะครับ ให้แข็งแรงนะครับ ข้อสิบเจ็ด ข้อสุดท้ายนะครับ ในฝักของกระถินนะครับ เป็นยาฝาดสมานนะครับ ทำให้ห้ามเลือด โดยการใช้ฝักหรือเปลือกนะครับ แปะบริเวณที่เลือดไหลนะครับ ก็จะห้ามเลือดได้อีก ทางหนึ่งนะครับ สำหรับประโยชน์ของกระถินนั้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมล่ะครับว่า ผักบ้านๆที่อยู่ริมรั้วของเรานะครับ มีประโยชน์มากมายจริงๆนะครับ สำหรับ คุณประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของกระถินนั้นก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ